การฆ่าเพื่อเซ่นไหว้หวังให้ตนพ้นทุกข์ ความจริงไม่ได้เป็นเช่นนั้น หากแต่จะเพิ่มทุกข์ให้แก่ตนมากขึ้น นิทานธรรมพระเจ้าห้าร้อยชาติ เรื่องการฆ่าสัตว์เพื่อแก้บน มีกุฎุมพีผู้หนึ่ง อยู่ในแคว้นกรุงพาราณสี ได้บนเทวดาที่สิงอยู่บนต้นไทรใกล้ประตูบ้านของตนว่า ข้าพเจ้าจะมีการเดินทางไปต่างถิ่น ขออย่าได้ให้ข้าพเจ้ามีอันตรายใดๆ จนกว่าข้าพเจ้าจะกลับมา แล้วข้าพเจ้าจะฆ่าสัตว์บวงสรวงท่าน ครั้นกุฎุมพีนั้นได้กลับมาถึงแล้ว ก็ได้ไปที่ต้นไทรนั้น ด้วยตั้งใจว่าจะฆ่าสัตว์แก้บนตามที่ได้พูดไว้ เทวดาบนต้นไทรจึงแสดงตนให้ปรากฏแก่กุฎุมพีผู้นั้น แล้วพูดให้ฟังว่า ถ้าบุคคลแก้บนให้ตนพ้นจากคำสัตย์นั้นที่มีการเข่นฆ่าสัตว์ทั้งหลายเสียเมื่อตายไปจึงจะพ้นจากทุกข์ ถ้าแก้บนด้วยการฆ่าสัตว์ก็จะกลับมีทุกข์มากขึ้นทุกที ผู้มีปัญญาจะไม่แก้บนอย่างนี้ การแก้บนอย่างนี้เป็นคติของคนพาล มาชาติสุดท้าย เทวดาตนนั้นก็เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า จบเรื่องนี้ในอาญาจิตตชาดกเอกนิบาต ในชาดกนี้ชี้ให้เห็นว่าการฆ่าสัตว์แก้บนเทวดา หรือเซ่นผีเป็นสิ่งไม่ดี เพราะเท่ากับทำให้ตนผูกกับทุกข์มากขึ้นไปอีก จบนิทานธรรมพระเจ้าห้าร้อยชาติเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ